ดูจบมาคุยกัน หาเพื่อนเมาส์มอย Attack on Titan The Final Season สวัสดีค่ะ ก็ผ่านไป หก ตอนแล้วนะคะสำหรับอนิเมะเรื่อง Attack on Titan และนี่ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วด้วย บทสรุปที่กำลังรออยู่ให้เหล่าสาวกได้ติดตามกันสำหรับท่านใดที่อ่านมังงะจบแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งสปอยนะจ๊ะ อยากจะเก็บไว้ตึกตึกตักตักแล้วก็ไว้ว้าว เพราะว่าทางนี้เนี่ยติดตามแต่อนิเมะอย่างเดียวเลย นี่ไม่ใช่การสปอยนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นการรีวิวแล้วก็ชวนมาเมาท์มอยหลังจากดูจบกัน แต่แน่นอนว่าอาจจะมีเนื้อหาหรือว่าฉากบางส่วนบางตอนนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนั้นก็ไปดูก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาคุยกันดีกว่า จริงๆแล้วก็คือการอัดอั้นแล้วก็อยากจะหาที่ระบายนั่นแหละค่ะ <laughs> ตอนที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะ ก็ยอมรับว่าดูแบบผ่านมากๆเลยผ่านๆจริงๆ พอมาเป็นอีกฟากหนึ่งของทะเลแล้วเนี่ย เรื่องสงครามของชาวมาเลกับชนชาติอื่นๆ ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครที่เราไม่ได้ผูกพันกันมาตั้งแต่ต้น เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อินกับมันเท่าไหร่ เลยทำให้ใจจดใจจ่อรอแต่ทางฝั่งในกำแพงเท่านั้น แต่ก็เข้าใจนะคะว่าต้องบอกที่มาที่ไปของเรื่องอีกฟากหนึ่งของทะเลด้วย หรือก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนอกกำแพงนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้ปูพื้นไปสู่สงครามบทใหม่นั่นเอง ก็อดทนรอดูอาทิตย์ละตอนละตอนจนมาป๊าดตอนที่ห้าค่ะ ประกาศสงคราม ที่แรกเราก็ดูผ่านๆเหมือนเดิมแหละเนาะ จนแบบเอ๊ะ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  เพิ่งรู้ว่าอีตาลุงครูเกอร์เนี่ยก็คือเอเรน มีใครตาถั่วแบบเราบ้างไหมวะ วาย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 ไหวตายแล้ว ไว้อะไรให้กับตัวเอง เหตุเกิดเพราะฉากเปิดตัวสงครามเล่นใหญ่จัดหนักของเอเรนเลยทีเดียว เลยทำให้ต้องกลับไปย้อนดูตอนที่สี่ใหม่ซ้ำ แล้วก็ต่อด้วยตอนที่ห้าอีกรอบ <laughs> เฮ้อๆอ้าว ที่แท้เยเกอร์เขาก็ได้เจอกันแล้วนี่หว่า ก็คือคุณปู่เยเกอร์กับคุณหลานเยเกอร์มานั่งคุยกันแบบเนียนๆ เรียกได้ว่าการโจมตีของเอเรนเป็นเหตุสังเกตได้ กลับมาที่ช่วงพีคนะคะ ก็คือช่วงท้ายของตอนที่ห้า แล้วก็ฟังไทเบอร์พลามตัดกับบทสนทนาของเอเรนแล้วก็ไรเนอร์ มีความสะใจตรงที่เอเรนเนี่ยได้เลียนแบบการกระทำของไรเนอร์ คือแทรกซึมเข้าไปใช้ชีวิตในฝั่งของศัตรูแบบเนียนๆ ก็ได้พบเจอกับผู้คนทั้งดีแล้วก็ไม่ดี หน้าหมั่นไส้บ้าง แล้วก็ผู้คนที่คอยช่วยเหลือ และใช้ประโยชน์จากผู้ที่ไว้ใจ เอเรนเขาว่างั้น ไม่ว่าจะเป็นนอกกำแพงหรือว่าในกำแพงก็มีคนพวกนี้เช่นเดียวกัน แล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะ อ่าแต่มันก็ช่วยไม่ได้เนาะ เพราะว่าเด็กๆภายนอกกำแพงเนี่ยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าคนที่มาจากเกาะพลดีนั้นเป็นพวกปีศาจ แล้วมันก็เลยกลับไปที่สาเหตุที่ว่าทำไมทำไมเองจะต้องมาทำลายกำแพงด้วย การทำลายกำแพงเป็นเหตุสังเกตได้ แล้วทำไมต้องทำลายกำแพง ทำไมแม่ของเขาต้องถูกกิน ฮ่า มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็นั่นน่ะสิ มีต้นกำเนิดเดียวกันเหมือนเหมือนกันแท้ๆ แต่ทำไมทำไมไม่เหมือนกันซะงั้น แม้ว่าไรเนอร์นั้นจะรู้สึกสำนึกผิด ทรุดตัวลงไปขอโทษขอโพย แต่กระนั้นก็สายไปแล้วละพวก พวกเราช่างเหมือนกันจริงๆ <laughs> แล้วก็ตุ้มกลายเป็นโกโก้ครัน เออไม่ใช่ กลายเป็นไททัน จับไทเบอร์สวาปามต่อหน้าประชาชี แล้วมันก็ตัดจบ อ้าวเฮ้ย ทุกก็มาตกอยู่ที่คนดูอย่างเราเนี่ยแหละ ทีนี้ก็ทิ้งให้เราค้างคา อืม อยากจะวาร์ปไปอาทิตย์หน้า แต่ในเมื่อเราไม่สามารถวาร์ปได้ ก็ทำได้แค่ไปวนดูตอนเก่าๆ เหมือนพวกคลั่ง มาต่อกันที่ตอนที่หก เย้ ตั้งเวลารอกันเลยทีเดียว ชอบสไตล์การเล่าเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้ตรงที่จะแสดงผลของการกระทำออกมาก่อน แล้วค่อยกล่าวถึงเหตุที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เปิดมาก็ย้อนกลับไปที่ก่อนที่ไทเบอร์จะมาปราศัย และกลายเป็นอาหาร ลูกเต่าก็ร้องกระจองงองแง การเตรียมใจ และแผนการที่จะพลีชีพของตน เพียงเพื่อหวังผลให้นานาประเทศ เห็นเหล่าผู้คนในกำแพงรวมไปทั้งเอเรนเป็นปีศาจชั่วร้าย อ่า ได้ เอเรนก็สนองให้ตามนั้น บึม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  เลยส่งผลให้ไทเบอร์นั้นถูกสวาปามไปในตอนท้ายของตอนที่ห้า หลังจากที่เอเรนนะคะก็ได้อาละวาดไปสักพัก ไททันคอนก็ปรากฏตัว มาดิครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอเรนก็กระหน่ำนะคะ ซัดไปแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียว เอ่อ อะดรีนาลินหลั่งของคนดูเนี่ย นัวกันไปนัวกันมานะคะ ไททันคอนก็กลับมา top form เอเรนนั้นก็โดนซัดน่วม แถมยังโดนเสียบ นึกว่าวันละจอมเสียบมาเสียบเขาให้ และแล้ว มิคาสะตอนนี้ละไว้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 มิคาสะมาแล้วจ้า แต่เดี๋ยวทำไมนางหนูล่ำขนาดนี้ล่ะลูก เทิร์นแมนยิ่งกว่าเอเรนซะอีกนะเนี่ย แหมช่างแกงมิคาสะคนสวยของเราได้อย่างไร การเวลาแล้วก็ประสบการณ์ทำให้คนเราเปลี่ยนไปได้จริงๆนะคะ เอเรนเนี่ยก็ดูแบบนิ่งสุขุมแล้วก็ดูเลือดเย็น เหล่าเด็กๆในกำแพงก็ดูหน้าตาแบบหมดความไร้เดียงสาไปแล้ว แน่ละ ผ่านความเป็นความตายมาตั้งสามภาคแล้วนี่นะ เอเรนเองก็มีความนิ่งแล้วก็ความคมทางความคิดมากขึ้นนะคะ ดูแบบสุขุม แม้ว่าจะอยู่ต่อหน้าของไททันคอนที่กำลังเสียเปรียบ ก็หาร่างจริงจนเจอ แล้วก็กะจะเขมือบซะด้วย แต่ก็ถูกขัดขวางโดยไททันกราม ที่รอจังหวะจะเขมือบเอเรน มารคอหอยแท้ๆ จุดพีคของ อี พี นี้ก็มาเพิ่มอีกแล้ว และแล้วคนที่เราลอยคอรอคอยมาตลอดทั้งหกตอนก็ปรากฏตัวจ้า finale ท่านรีวายเจ้าขา มาอย่างเท่ แล้วก็ตัดจบ เหอะหน้านี้ ไททันคอนที่รอจังหวะเขมือบไททันโจมตีนั้นก็อึ้งรับประทาน ด้วยว่ากัดไททันโจมตีไม่เข้า แถมเจออัคแมนฟันเข้าไปตกใจอะไรละหนู อัคแมนของแท้นั่นแหละ ท่านรีวาย และที่สำคัญนะ ก็ไม่ได้มีคนเดียว มีถึงสอง อย่าเพิ่งรีบตกใจเป็นลมไปซะละ <laughs> ย้อนกลับมาที่ภาพความเสียหายแล้วก็ความเจ็บปวดของตัวละครฝั่งนอกกำแพงนะคะ แม้ว่าจะคล้ายกันแต่กลับให้ความรู้สึกที่ว่าบางเบา ด้วยความที่ว่าเราอาจจะเห็นเหตุการณ์ที่ปูพื้นมาตั้งแต่ภาคแรกๆ จริงที่ทุกความเจ็บปวดนั้นมันทำให้ปวดใจ แต่ว่าความเห็นใจนั้นกลับรู้สึกว่ามันบางเบากว่ากลุ่มของเอเรนไปเสียแล้ว และอย่างที่กล่าวในข้างต้นนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นความเสียใจที่โฟกัสไปที่ตัวกาบิหรือว่าการโดนหักหลังของฟอลโก สิ่งเหล่านี้กลุ่มคนในกำแพงล้วนแล้วแต่เคยเจ็บปวดมาอย่างแสนสาหัส มองไปที่ดวงตาของเอเรนนั้นทำให้เราเข้าใจความรู้สึก แล้วก็สิ่งที่ผลักดันให้เขานั้นกลายเป็นคนที่เลือดเย็น ไม่มีความลังเลที่จะพรากชีวิตของผู้ที่คิดว่าเป็นศัตรู